ช่อง fapim channel ค่ะ มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา รสเด็ดอร่อยไม่ต้องปรุงจ้ะ ร้านอยู่แถวสี่แยกลำกะโหลกเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจก็ลองมาแวะชิมเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ อยู่สี่แยกลำกะโหลกนะคะ เส้นพญาสุเรนนะคะ เส้นคู้บอน เส้นถนนปัญญารามอินทรา แล้วก็เส้นสุเหร่าคลอง 1 นะคะ อยู่ตรงสี่แยกเลยนะคะ ร้านนี้อร่อยมาก ผู้ใดสนใจก็แวะมาชิมได้เด้อค่ะเด้อ อร่อยไม่ต้องปรุงจริงๆ ค่ะ ร้านนี้แซ่บสุดยอดค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ พบกับช่อง fapim channel ค่ะ สาววาปีปทุมมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา อร่อยไม่ต้องปรุงจ้ะ มามาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ ของมักอีกอย่างหนึ่งของพิมพ์เลยเด้อค่ะนี่เด้อ เบิ่งพี่น้อง แต่แซ่บค่ะ บ่ได้ปรุงอีหลีเด้อค่ะนี่พี่น้อง ร้านนี้ ผักก็จะมีถั่วงอกนะคะ สลัด แล้วก็โหระพา แล้วก็บักพริกมาแกล้มหน่อยหนึ่ง แล้วก็แคบหมูจ้ะ แคบหมูกรอบๆ เลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้เป็นบ่ค่อยสำบายค่ะ เลยคิดอยากซดฮ้อนๆ ไหมคะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ คิดอยากซดฮ้อนๆ คือสิมีแฮงซะเนาะ คือสิสดชื่น สดชื่นอีหลีค่ะ บ่ได้ปรุงเลยเด้นี่ค่ะเนี่ย ซื้อมาแล้วก็กินเลย มาจวดแท้บักพริกก็ได้ <laughs> ลืมซื้อกะปิ โหระพา โหระพาเนี่ยก็หอมดีค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องเนี่ย บ่ได้ตั๋ว เบิ่งสีสันโลด กรอบดี มันดีค่ะ แคบหมูก็ได้ มันมักเหี่ยนะคะ ถั่วงอกต้องห่อ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ซึ้งๆ ซดน้ำอีกจักคำก่อน แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง บ่ผิดหวัง ถ้าผู้ใดสนใจอยากชิม ร้านเพิ่นอยู่สี่แยกลำกะโหลก แถวรามอินทราเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้ก็ลองแวะมาชิมเบิ่งนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่คอยติดตามชมแล้วก็ให้กำลังแรงใจมานะคะ fapim channel ค่ะ ฝากไว้ในเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ